มิโด้มัลติสตาร์ครับ automatic เครื่องหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดครับ วันที่หมุนแล้ววันที่ไม่เลื่อนนะครับ เลื่อนแต่สัปดาห์นะครับวันที่ไม่เลื่อน ต้องถอดเช็คดูนะครับ ถอดฝาหลังออกมาครับ และมิโดรุ่นนี้ กดตรงนี้กดตรงนี้นะครับเอาเม็ดมะยมออกครับดึงเม็ดมะยมออก และต้องใช้เครื่องมือนะครับจับ เครื่องจะดึงออกทางด้านหลังนี้ไม่ได้นะครับ จับเปิดหน้าปัดออกก่อนครับ ใช้เครื่องมือครับบีบหน้าปัดเอาไว้ แล้วดึงหน้าปัดออกทางด้านนี้ครับ แล้วจึงจะดันเครื่องออกด้านหน้าได้ครับ เครื่องออกด้านหลังไม่ได้ครับเพราะว่าหน้าปัด จะกว้างกว่าด้านหลัง แล้วใส่เม็ดมะยมคาวนะครับ ใช้เครื่องมือนะครับถอดเข็มออกมาครับ จับรวบเข็มทั้งหมดครับสามเข็มครับ แล้วดึงกดแล้วดึงออกมาครับ และถอดหน้าปัดออกนะครับ หน้าปัด จะมี น็อตอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านละหนึ่งตัวครับ น็อตล็อกหน้าปัดด้านนี้หนึ่งตัว และด้านนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ไขและเปิด ไขและเปิดหน้าปัดออกได้เลยครับ แล้วถอด แผ่นสัปดาห์ออกครับครับ แล้วดูนะครับสปริงตัวนี้นะครับ ที่จะต้องไปดีด เข็มให้จะต้องจะต้องดีดวันที่ให้ ให้เคลื่อนนะครับ คือสปริงตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าอาจจะต้องหักนะครับต้องถอดมาดูครับ การถอดสปริงนะครับไขน็อตตัวนี้ตัวเดียวนะครับ นำน็อตออกน็อตออกตัวเดียวครับ สปริงตัวนี้จะเหมือนกับ จะเหมือนกับอ่าเขาเรียกว่า ตัวม้าน้ำนะครับคล้ายๆม้าน้ำเลย ตรงนี้นะครับจุดตรงนี้นะครับดูให้ดีๆนะครับ ตรงนี้จะหักเลยนะครับนี่ มีรอยหักนะครับ คือสปริงตัวนี้มันจะต้องไปดีด ดีดให้จับ ให้ตัวเนี้ยมาถีบ วันที่เห็นไหมครับเนี่ย ต้องถีบวันที่ให้ถีบวันที่ให้เดิน ทีนี้เมื่อสปริงตัวนี้หัก มันก็จะไปถีบ วันที่ไม่ได้นะครับ อันนี้ถ้าเราดูอย่างนี้จะไม่เห็นรอยร้าวนะครับ เราเราค่อยๆ ค่อยๆลองง้างดูนะครับ นี่ครับนี่ ลองง้างเบาๆนะครับหลุดออกมาแล้วนะครับนี่ อย่างเมื่อกี้ตอนแรกเนี่ยมันยังไม่หลุดนะครับนี่ ที่วันที่ไม่เดินเพราะว่าสปริงตัวนี้หักนะครับ สปริงตัวนี้ก็ได้สั่งหาซื้อมาแล้วครับนี่ครับ คือตัวนี้ตัวที่ดีนะครับไม่หัก ตัวนี้ตัวที่หักนะครับ ลูกค้าบางคน นึกว่าทำไมถึงวันที่ถึงไม่เดินอะไรหลุดหรือเปล่าครับ นี่นะครับคือการตัวนี้ที่เขาหักนะครับ ไม่ใช่ว่าหลุดนะครับหัก คือหักออกมาจากก้านนะครับ ถ้าไม่หักจะอยู่สภาพนี้ครับ ตัวนี้เปลี่ยนไม่ยากครับเมื่อถอดน็อตออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยครับ ใส่ตัวใหม่เข้าไปเลย แล้วขันน็อต ใส่ตัวใหม่เข้าไปแล้วขันน็อตครับ เมื่อขันน็อตเข้าไปนะครับ เคลียร์ปลาย ปลาย ปลายสปริงตัวนี้นะครับ ให้ลง ให้ลงล็อกครับ เคลียร์ขึ้นมาครับนี่ครับอยู่ตำแหน่งนี้ครับ เมื่อเคลียร์ลงตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว ลองหมุนดูนะครับ ลองหมุนดูว่าการทำงานจะถีบ จะถีบตัวจักรเอ่อจะถีบตัวแผ่นวันที่ ให้เดินไปนะครับ นะครับ หมุนไปด้านหน้าครับ หมุนขึ้นด้านหน้า เมื่อใส่สปริง ถีบวันที่ ลงไปแล้วครับ ลองหมุนรอบๆดูนะครับ คือการหมุนเดินหน้านะครับหมุนเดินหน้าไปเรื่อย คอยดูจังหวะวันที่ถ้าถูกต้องจะเลือกได้แบบนี้ครับ เมื่อใส่สปริงเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว งัดสปริงให้ ให้เข้าที่นะครับ สปริงตัวนี้มันจะไปดีดตัวจักรให้ ให้ถีบจานมาที่วิ่งนะครับ ลองหมุนเดินหน้านะครับ หมุนให้ตัว ตัวจักร เดินหน้าไปครับ ถ้ายัง ไม่ครบรอบหมุนถอยหลังก็ได้ครับ ลองหมุนเดินหน้าตามไป ยังไม่ถีบวันที่นะครับ ร้อยจานหมุนดีเรียบร้อยแล้ว ลองหมุนเดินหน้าไปอีกครับ ลองดูว่าจานวันที่ จะเปลี่ยนไหมครับนี่ครับ เปลี่ยนเปลี่ยนปึ๊กแล้วครับ จำหลักตรงนี้ไว้นะครับเนี่ย เลขสามจะอยู่ตรงเม็ดมะยมนะครับ เราหมุนถอยหลังมาสัก นิดนึงครับเพื่อให้เป็นคล้องตัวจักร ให้ถีบแล้วหมุนเดินหน้าไปอีกครับ จำนะครับตอนนี้จะเป็นเลขสามนะครับ ถ้าถีบวันที่เลื่อนจะกลายเป็นเลขสี่นะครับ นะครับ แสดงว่า หมุนแล้วนะครับใช้ได้แล้วครับ ก็ประกอบ จานสัปดาห์เข้าไปครับ เคลียร์สปริงตัวนี้ให้ไปล็อกจานสัปดาห์นะครับ ถ้าล็อกจานสัปดาห์เคลียร์สัปดาห์ดูนะครับ แล้วประกอบหน้าปัดครับขันน็อต ข้างละหนึ่งตัวครับ ขันพอตึงมือนะครับ ทีนี้เราก็จะมาลอง หมุนวันที่ดูกันอีก สักรอบหนึ่งนะครับ ขณะนี้จะเป็นวันเสาร์ วันเสาร์นะครับ Saturday นะครับที่สิบเก้านะครับ แล้วลองมาลองหมุนเดินหน้าดูครับ หมุนไปเรื่อยๆครับถ้าวันที่และสัปดาห์เปลี่ยนก็เป็นอันว่าใช้ได้ครับ ถ้าเปลี่ยนปั๊บก็หยุดปุ๊บเลยครับ เนี่ยสัปดาห์เริ่มเคลื่อนแล้วครับ ถ้าใช้งานได้วันที่ก็ต้องเลื่อนตามสัปดาห์นี่ครับ วันที่เลื่อนแล้วสัปดาห์เลื่อนแล้วครับ สัปดาห์เป็นวันจันทร์นะครับ เออวันอาทิตย์ วันที่ยี่สิบครับ แล้วหยุดตรงนี้นะครับแล้วลอง แล้วลงใส่เข็มนี่เลยครับ ใส่เข็มให้ตรงกับสิบสองนาฬิกาครับ ใส่เข็มให้ตรงสิบสองนาฬิกาเป๊ะเลยนะครับ แล้วกดลงไปเบาๆครับ กดให้ลงล็อกครับ แล้วใส่เข็ม นาทีตามมาครับ ใส่เข็มการใส่เข็มนาทีครับ ก็กดลงไปเบาๆเช่นเดียวกันครับ ใส่เข็มวิ แล้วใส่เข็มวิ กดลงไปเบาๆเช่นเดียวกันครับ แล้วหมุนตรวจเข็มให้ดีนะครับอย่าให้เข็มทับกันชนกันนะครับ แล้วลองมาหมุนวันที่อีกรอบนะครับ นาฬิกาหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ด มิโดรุ่นนี้ เราหมุน หมุนทวนเข็มได้ครับหมุนทวนเข็มมามาถึงให้ให้ถึงเลขแปดนะครับ แล้วหมุนเดินหน้าไปครับ วันที่และสัปดาห์จะเคลื่อนตัวได้ครับ วันที่ยี่สิบนะครับ เคลื่อนตัวเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดครับ ตอนเที่ยงพอดีนะครับนี่ ถ้าเกิดวันที่วันนี้วันที่ยี่สิบสองนะครับ เราก็หมุนลงมาอีกรอบนะครับ หมุนมาเป็นแปดนาฬิกาเหมือนเดิมครับ แล้วหมุนเดินหน้าไปอีกครับ วันนี้จะเป็น วันเสาร์นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ จะต้องเลื่อนไปวันที่ยี่สิบสองนะครับ ตรงสิบสองนาฬิกาตรงนี้นะครับลองหมุนเบาๆดูนะครับ นี่ครับ วันที่ยี่สิบสองแล้ว ถ้าวันที่ยี่สิบสองวันนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบสองนะครับ เราก็ตั้งเวลาได้เลย หมุนเวลามาที่ ที่ปัจจุบันครับขณะนี้สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ครับ ก็ลืมบอกไปนะครับ วันที่รุ่นนี้เรากดได้นะครับ กดให้เปลี่ยนวันที่ได้ครับ แล้วนำลงประกอบตัวเรือนครับ มิโดรุ่นนี้การเปลี่ยนสัปดาห์ก็หมุนเข็มให้ ให้ถึงวันที่สิบสองนะครับ ให้ถึงเลขสิบสองครับ สัปดาห์จะเปลี่ยนทันทีครับ สัปดาห์เปลี่ยนวันที่ก็เปลี่ยนนะครับ หากวันที่ไม่ตรงนะครับ ใช้กดนะครับ กดแล้วปล่อยนะครับกดแล้วปล่อยวันที่จะเลื่อนนะครับตามสิบเอ็ด อย่างวันนี้วันที่ยี่สิบสองนะครับ กดแล้วปล่อยกดแล้วปล่อยนะครับ วันที่จะเปลี่ยนนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ กดติดตามไว้นะครับ คลิปหน้าจะมีอะไร มาสอนกันอีก ต่อไปครับ